ว้ายน่ากลัวมาก ตั้งใจทำงานนะ เดี๋ยวอู้กันล่ะ ผู้บริหาร จากกรุงเทพเลยปะไม่ไหวแล้ว <laughs> แย่ จะปลดระวังแล้วได้เงินเป็นรายวันนะวันละ30 บาทเดี๋ยวตัดเหลือ10 บาท ตั้งใจทำงานนะน้อง รอบสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันเราก็ต้องทำงานก่อนเราก็เลยต้องไปทำภารกิจให้กับแม่ก่อนก็คือการขนแกบแล้วเราก็ขนมาแล้วเนี่ย3 รอบ3 รอบนี่อยู่ตรงนู้นคุณว่าเยอะแล้วใช่ไหมมาดูรอบนี้คุณคิดว่าชาลีจะขนได้กี่กระสอบ สรุปแกะที่เราขนมารอบล่าสุดรอบที่4ได้ไปทั้งหมด33กระสอบ เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อแม่ให้โควต้าไปเที่ยวแล้วไปเร็วรีบขนของขึ้นรถ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะมาเก็บผักในสวนที่บ้าน เอาไปกินตอนเราออกแคมปิ้งนะครับ
ฮัล สวัสดีมิตรรักแฟนเพจinthevan ทุกคนนะจ๊ะ
นะจ๊ะ
เย้เรากลับมาแล้วเรากลับมาแล้ว หลายคนเรียกร้องนะให้เราสองคนเนี่ยไปหาที่กางเต็นท์กันได้แล้ว
ใช่ออกกางเต็นท์ได้แล้ววันนี้จัดให้แล้ววันนี้เรามากันที่ลพบุรี
วันนี้จัดให้เลย ลพบุรีลพบุรีเหตุผลที่มาลพบุรีเนี่ยเพราะว่าเราทำภารกิจ
ใช่
ส่งแม่ที่สิงห์บุรีมา
ลพบุรีเราไปไหนนะ
ไป
สวนลุก
สวนรุกขชาติวังก้านเหลือง
เขาบอกว่าน้ำใสมากที่นี่
เขา น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเดี๋ยววันนี้จะมีนางเงือกด้วย
จริงเหรอ
ใช่
นางเงือกหรือนางผีเสื้อสมุทร
ไม่นางเงือกนางเงือกอยากเข้าใจผิดอยากเข้าใจผิดนางเงือกคือนางเงือก นี่นะบอกเลยว่าพอจะกางเต็นท์ปุ๊บมาเลย มาทันทีเหมือนนัดกันมา
ฟ้าครึ้มฝนมากจ้า
และเจอกัน
ไป
ไปไม่ได้ติดไฟแดง
เอาเหรอ
เฮ้ยคันแรกแล้วอะ
ยังไงสิ ยังไงสิ ฝนมายังไงสิ
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยอุตส่าห์หาวันหยุด
ตาย
ไม่กล้าออกตัวไม่กล้าออกตัวไม่กล้าออกตัวรู้แหละไม่กล้าออกตัวกลัวอายเด็กกลัวอาย เสียงเครื่องยนต์มันก็ต่างกันแล้วครับ
ญี่ปุ่นเลยมั้งน่ะ
อ้าว
รถไม่เท่าไรฝนนะสิ มาสักอีกแล้ว มาสักอีกแล้วน้ำแอร์รั่ว เราต้องหาที่ทำน้ำแอร์ก่อน
อุปสรรคก็ทำอะไรเราไม่ได้ ขวางการกินของเราไม่ได้หรอก
เกี่ยวอะไรการกินหรอ ได้แวะตลาดครับ
แวะตลาดซื้อเนื้ออีกแล้ว
ซื้อ อะไร
ต้องเสพเนื้อซะหน่อย กันชงแล้วหน่อยครึ่งโล นี่คือทางลงไปโกดกลางไป อุ้ย เชี่ยวขึ้นมาได้ไหมเนี่ย
ได้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหตาไก่ย่างทุกคนอาจจะไม่เห็นนะคะว่ามันเป็นยังไงคือมันเทราดลงไปเลย
ถามว่าขึ้นยังไงตอนขึ้นเนี่ย
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิป๊าป๊าดินระวังดินสไลด์
เชิบ
ว้าววันนี้เพื่อนเยอะไหมฮะ
เพื่อนพอสมควร ก็อาจจะมาเล่นแค่น้ำแล้วก็กลับ
เหรอ
ผมไม่แน่ใจว่ารถเราจะจอดนอนได้หรือเปล่าถ้ารถจอดนอนได้เราก็ไม่ต้องกางเต็นท์ ลงตรงไหนวะ
นี่เรื่องนี่
เนี่ย ทางค่อนข้างที่จะแบบ
โหด โหดร้ายจริงๆ
ชันนิดนึง
ทำไมถึงยิงพยอง ว้ายน่ากลัวมากคือเดี๋ยวพอลงรถไปเดี๋ยวเราจะมารีวิวทางให้ดูนะคือมันน่ากลัวจริงๆนะ เชื่อยังไงดีวะเนี่ย
ไปสำรวจกัน
ไปสำรวจพื้นที่กันดีกว่า เรากำลังเดินสำรวจกันฮะ
ที่ตรงนี้พูดถึงหน้าขับรถเข้ามาได้เนาะ สามเต็นท์เอานี่ไงลงเล่นน้ำกันแล้ว
เรายังไม่ได้เล่นเลย เหมือนไปได้อีกไปได้อีกไปได้อีกอะ
เอาไปดีอีกแล้วไม่ได้แล้วเนี่ยตรงนี้รถมาไม่ได้ โอ้ตรงนี้
โอ้น้ำใสมากเลยตรงนี้
โอ้น้ำใสแจ๋วแล้วครับตรงนี้ โอ้สีฟ้าเลยอะดูดิ ตอนนี้เราลุยเข้าไปในป่าอีกแต่ถ้ามานี่เราจะขนไหวกันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ ที่ยังไม่เหนื่อย ได้
อ๋อแต่ก็มีคนเล่นอยู่ แต่ว่าตรงนี้ไม่มีไฟนะ ต้องไงล่ะคะทีนี้
เดินกลับไปทางเดิม
ก็ต้องโซนนอกๆกันนะที่มีคนด้วยนะ
ใช่
วันนี้ก็อาจจะต้องพักแบบมีเพื่อน
เหนื่อย เหนื่อยไหม
วันนี้ไม่น่าจะทันเล่นแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องออกไปซื้อของอีก
ไม่ซื้อเลยละ
อ้าว ไม่มีอะไรกินเลยนะ ตรงมุมของพี่นั่นก็ดีนะสีม่วงนะ ตอนนี้ก็ต้องหาที่เหมาะๆ กลางแล้วล่ะครับ
มั่ว
ต้อง ตรงไหนดีล่ะ สำรวจป่า
นักสำรวจป่า
เนี่ยตรงนี้น้ำเยอะกว่าสวยกว่า แล้วก็มีหิช้านะข้างล่าง แล้วก็ตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
เวิร์กเนี่ย ก็ได้อยู่หรือไม่ก็ตรงนู้น ไอที่ปูนขาวรอบๆอ่ะดูที่อันไหนมันเรียบกว่ากัน ที่ได้ต่อไฟไหมครับ เขามีไฟให้ต่อไหมครับ ตรงนู้น โอ้
อ๋อก็คือถ้าจะใช้ไฟก็คือต้องใต้ศาลาใช่ไหมคะ
อ๋อแต่ว่ามาเต็นท์นี่คือไม่มี
อ๋อ ค่ะ
ถ้าว่าเรามีสายไฟยาวเราลากหัวต่อก็ได้
เราไม่มียาวขนาดนั้นนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่
เป็นไงบ้างคะเมื่อกี้
น่ากลัว
น้ำสวยยอมรับน้ำสวยน้ำใสน่าเล่น
แต่ว่าทางเนี่ยคือต้องรถ ใหญ่อะ รถกระบะ
กระบะรถกระบะพวกรถโฟร์วีลอย่างเงี้ยมันได้
เออ รถเก๋งเตี้ยก็
ไม่ได้นะรถเก๋งเตี้ยไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ไอ้โหลดต่ำมาเนี่ยไม่ต้องมาที่นี่เราแย่เลยนะเมื่อกี้
ใช่
สภาพทางแย่มากแต่เราจะไม่เอารถลงไปแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวเรา
เราจะขออาศัยเขาดีกว่าเพราะว่าเราก็ไม่เสี่ยงอ่ะที่จะแบบ
มัน อืม
เอารถลงอ่ะ
ขนาดรถกระบะป้ายแดงเขายัง
มากๆใช่เขายังหูไปตั้งลำนู่น
โอ้ใช่
8 กิโล
ก็คือสถานที่เขาก็สวยแหละแต่ว่าเรื่องรถลาเอาที่ คิดว่าสามารถลุยได้แล้วกัน
ใช่ใช่เอารถที่ลุยได้ดีกว่าคือเราก็ผิดอย่างหนึ่งเลยแหละที่เราไม่ได้ดูรีวิวแบบ
เรื่องเส้นทาง
เรื่องเส้นทางด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะพยายามที่จะ รีวิวเรื่อง ถนนหนทางให้แบบ
สำหรับคนที่ใช้รถประเภทเดียวกันเนาะ
ให้ได้มากที่สุดเพราะเราเอารถเป็นบรรทัดฐานแล้วกันเนาะเอารถเราเป็นบรรทัดฐานถ้ารถเราไปได้รถทุกคันไปได้หมดแต่นี่เราบอกไว้เลยว่ารถเราแย่มากรถเราไปไม่ได้เลยรถเราแบบ
อ่า เกือบขึ้นไม่รอดอ่ะ
เกือบขึ้นไม่รอดเราก็เลยแบบเอาเป็นว่าอย่ามารถเล็กกันเนาะ น้ำแอร์ไหล นองเต็มตลิ่งเลย ขายกระเป๋ายังไม่ทันได้กี่ใบเลยเอาแล้วนะชาลีนะ เริ่มต้นจากแอร์ก่อนเลย เราจะทำเสร็จก่อนค่ำไหมเนาะ เป็นการกางเต็นท์ที่ ลุ้นอีกแล้วครับตอนนี้ใกล้มืดแล้วนะจ๊ะ ลำบากมากเลยฮะ สำหรับรถเรา
บอกมาแล้วเดี๋ยวต้องเดินมาดูทาง
ลำบาก ใช่
อ๋อนี่ไง
อาจจะขอเขาจอดแค่ตรงไอ้นี่ได้ปะวะนั่นน่ะ ต้องถึงขนาดต้องสำรวจเส้นทางกันเลยอ่ะ มันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้นะถ้ามีโอกาสเห็นรถคันไหนเขาขึ้นนะเราจะถ่ายให้ดูห้องน้ำก็มีตรงนี้นะตรงจุดกลางเต็นท์ก็คือเดินมาไกลพอสมควร สู้ไหม
นี่ค่ะมาแล้ว
มาแล้วยังไงเราก็ต้องไปให้ถึง แล้วก็จุดล้างของหรอถามว่าล้างตรงไหนนี่นะเขามีสายยางให้
ตรงนี้มั้งมี ก๊อกน้ำ นี่ไง
และนี่คือทางที่เราจะลงไปกางเต็นท์นะฮะในตอนกลางคืนตอนนี้เป็นเวลา 6:30 ค่อยๆคือมันเป็นเหมือนดินทรายอ่ะ
อืม
มัน
เนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ยกลัวมันจะปัดกลัวมันจะอะไรอย่างเงี้ย
รอย
หน้าฝนนี่คือไม่ต้องสืบเลยแหละ
อืม วันนี้ทำอะไรกินบ้างครับ
วันนี้มีหมูหมักค่ะ วันนี้กะว่าจะไปซื้อเนื้อมาย่างอยากกินนะเนาะวาสนาคงไม่ถึงอะหา ไม่มีเลยตลาดนัดแรกไม่มา
เป็นไง
4 โมงเย็นแล้วนะ
อืม
ยังไม่มาขาย
ได้แตงกวามา10 บาท
ได้ทั้งว่ามา10 บาทตลาดแรก
อืม
<laughs> กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วออกไปใหม่ไปเจอตลาดใหญ่ เดชบุญตลาดใหญ่มา
ใหญ่มาก มีแน่
ก ปิดทุกร้านและร้านหมูนี่ขายเรียงปั๊บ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  4-5 ร้านเรียงปั๊บเลยงง
ๆเออ
ร้านเนื้อปิดหมด
อืม อืม
เดี๋ยวกลับไปเก็บโลงจะซื้อแดกแม่ง <laughs> โมโห คือมันเป็นทุกรอบเวลากางเต็นท์อ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
อืม
ฉุกละหุกไปหมดถ้านอนในรถก็จะ
สบายใช่
สวยงามหน่อย คือมันไม่เหนื่อยกางแล้วไงมันก็แค่ปูที่นอนบนรถจัดของกางออนนิ่งจบ
นอนเลย
เค็มเค็มเยอะ
วันนี้เรามีอะไรกินบ้างคะ
เรามีหมูย่างนะ และยำหมูนิดหน่อย <laughs>
อันนี้ผักนี่เรามาจากไหน
เรามาจากบ้าน
อ๋อ
เรามาจากสิงห์บุรีบ้านแม่ แม่เราปลูกนะมีผักกาดเขียวโหระพามะเขือม่วง
อืม
แตงกวาซื้อตลาดหมูมาจากแม่เหมือนกัน
เออ
ทุกอย่างวันนี้ไม่ได้แทบไม่ได้ซื้ออะไรเลยซื้อแค่แตงกวาอย่างเดียว เมนูวันนี้ก็จะมีนี่ไง หมูย่างปรุงยังไงก็ไม่อร่อยเค็มเค็มแล้วก็มียำหมูของป๊าป๊าที่ป๊าป๊าทำอร่อยมาก
อืม น้ำจิ้มรสชาติเป็นไง
โอ้โหสัมผัสแรกเข้าปากไปหวานตามด้วยเปรี้ยวปลายลิ้นเริ่มเค็มแล้ว
อืม อ๋อสามรสอย่างเงี้ย
ตามรส
อืม
มั่วไปหมดอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้
เรากำลังกินข้าวกัน
กินข้าวมื้อดึก สามทุ่มครึ่งแล้วนะตอนนี้นะเพิ่งทำทุกอย่างเสร็จอาบน้ำอาบท่า
วันนี้อากาศอบๆนะ
อบอ้าว
แล้วก็เราอยู่
เลข 2 3 4
ที่นี่
นอนแล้วด้วย
ไม่มีไฟฟ้านะ
บอกก่อนว่ามีอะไรบ้าง
บอกก่อนไฟที่เราใช้นี่คือเราเอามาเองนะครับ
ใช่ไม่มีไฟฟ้าเลยให้ต่อเลย
อืม ใช่
ตอนแรกเขาบอกว่ามีตรงศาลาผมไปดูแล้วมัน
อืม มันไม่มีปลั๊ก
ไม่มีปลั๊กใครจะมาที่นี่เตรียมตัวมาคือมีไฟที่ให้แสงสว่างเนาะแล้วก็ power bank
อืม
power box ต่างๆเตรียมมาให้พร้อมห้องน้ำสำหรับห้องน้ำที่นี่คือ
ใช่ ห้องน้ำ
พื้นที่อุทยานไหม
ก็อุทยานนะเป็น
นะไม่ใช่พื้นที่เอกชนนะคะใครมาก็คือต้องรับทุกสภาพสถานการณ์ให้ได้แล้วกันเนาะแล้วก็ห้องน้ำค่อนข้างที่จะน้อยถ้าตรงจุดกางเต็นท์เนี่ยก็คือมีแค่จุดเดียว
ใช่ เดินขึ้นไป ใช่เพราะชั้นบนเราก็ยังไม่ได้เข้าไปดูนะก็ไม่รู้ว่าสภาพเป็นยังไงแต่ข้างล่างนี่ก็ตามสภาพ
ว่าเป็นยังไงใช่ ตามสภาพ
ก็
ห้องน้ำชายมีกี่ห้อง
สองห้อง
ห้องน้ำหญิงมี3ห้อง ก็คือ
ตรงนี้นะ
ถนนหนทางเนี่ยก็มันจะมีอยู่บางช่วงเนาะที่มาเข้าซอยแล้วก็จะเป็นลูกรังหน่อย
ใช่
แล้วก็เส้นทางที่ลงมาในสวนน้ำตกเนี่ย
ในจุดจอดรถของเขาเนี่ย
จุดจอดรถของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสาหัสเลยสำหรับรถเล็กนะ ลำบากนิดนึงเราก็ ลงมาจอดได้แค่ที่ไม่
ตรงห้องน้ำ
ตรงห้องน้ำ
คือถ้าเราลงมาจอดตรง
ลานจอดรถเลย
ลานจอดรถเนี่ยลงมามันพอได้แต่ตอนขึ้นเนี่ยมันจะลำบากมาก
ขึ้นน่ะ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยสงสารน้องสงสารน้อง
กำลังมันจะไม่ได้เลย แล้วหมายถึง เห็นเลยเมื่อกี้พักอ่ะ เป็นลิงเหรอ เป็นไงบ้างจ๊ะเช้านี้ เรา
ร้อนมากๆเลยเราก็พยายามทยอยเก็บของขึ้นมาบ้างแล้วนะเพราะว่าจะได้ไม่หนักไม่เหนื่อยเพราะว่าทางที่เราลงไป ไกลเอาเรื่อง
เอาเรื่อง ตัดภาพมาตรงนี้นั่งทำอะไรวะเนี่ย
กินมาม่า
นี่ทำอะไร
เขย่า
เสียงเครื่องปรุงเหรอ
มาม่า
อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย อ๋อ
มาจากกรุงเทพมาใกล้ๆกัน น้องหมาน้อยน่ารักมากเลยไม่เห่าเลย
ชอบที่อ่ะ
เที่ยวไปเที่ยวกันบ่อยไหมคะเนี่ยเที่ยวกันบ่อยไหมคะ
ตั้งแต่เกษียณก็เที่ยวตลอดเลย10 ปีแล้วนี่70แล้ว
โอ้โหแข็งแรงเลย
ค่ะ ถือว่าได้พักผ่อนกันนะคะ
<laughs>
ไม่เห่าเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่เห่าด้วย
ภูชี้ฟ้าก็ไปมาแล้วนะ
ว้า
ว้าว
ว มาเที่ยวทุกจังหวัดแล้วเนี่ย
ดอยแม่สลองอะไรหมด
แหมกี้ไปคนนี้กับคุณลุงคุณป้ามา
ใช่
น่ารักมากเลย
น่ารัก เที่ยววัยเกษียณ
เที่ยว ใช่กับน้องหมาหนึ่งตัว
น่ารักมากเลยไปเที่ยวไปไหนไปกัน
ใช่
เราสองคนจะมีแบบนี้เนาะเราจะไปไหนไปกัน
มีหมาเนี่ย
มีรถหนึ่งคัน
เป็นไงตรงนี้โหสวยไหม
สวยมากๆค่ะ สวยมากๆเลย
น้ำใสสีฟ้ามรกต โอ้
อยากเล่นน้ำแล้วอ่ะ
โหตรงนี้กระโดดได้เลยนะเนี่ย
ใช่
ระวังเลื่อนน้ำมีตะไคร่
น้ำสวยมากๆเลยเราต้องรีบไปเก็บเต็นท์แล้วมาเล่นน้ำนะเดี๋ยวพอตอน 10 โมงกว่าเราต้องมีคนมาเล่นเยอะแยะแน่เลยเราจะไม่ได้รูปสวยๆนะ
ไป
ไปเร็วรีบเก็บเต็นท์กัน
ไปวิ่ง ไป
ตามมาดูนะครับ สาวน้อยผู้ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ ไม่ว่าของของเธอนั้นจะเยอะขนาดไหน เธอก็หอบไปได้เสมอ ทั้งน้ำกระติกเบาะนอน ไม่มีอะไรที่เธอทำไม่ได้ เธอไม่เหนื่อย เธอไม่ล้า
นี่ค่ะ ไม่ได้น้ำหรอคะ โอ้โห ความทุกข์ของคนอื่น คือความสุขอะเนาะ
เธอไม่เหน็ดเหนื่อย เธอไม่ล้า เธอไม่เคยบ่น ถ้าเธอเหนื่อย เธอก็พักแล้วไปต่อ พักบ่อยจังเลย
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว เย้เราภูมิใจในตัวเธอมาก
แย่อะไร มึงจะบ้าเหรอ
ไม่เหนื่อยใช่ไหมรู้ ไม่เหนื่อย
ไม่มีอะไรจะพูด เกือบล่วง
อะไรอ่ะ
แล้วก็เราฝึกสมาธิอยู่
โอ้ทหารเข้าค่าย
ก็ได้เวลาที่ต้องกลับแล้วนะจ๊ะ หมดเวลาสนุกหมดเวลาเที่ยวแล้ว ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับในส่วนของทริปนี้เป็นไงบ้างสนุกหรือเปล่าเอ่ย
อืม
ทางค่อนข้างที่จะลำบากลำบนสักนิดนึงนะ แล้วก็ระยะเวลาที่เราเดินทางท่องเที่ยววันนี้ก็ค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดทุกอย่างมันบีบไปหมดเลย
ใช่
ทำในเรื่องของเวลาเนาะแต่ยังไงหวังว่าทุกคนก็คงสนุกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ที่นี่เมื่อกลับไปแล้วคุณจะต้องเอาขยะไปทิ้งด้วยนะ
อื
นี่แบบนี้
นี่เราจะไม่มีจุดทิ้งให้เนาะ
ใช่ ตรงที่นี่นะคะ
มีแค่ข้างบน
ด้านล่างจะไม่มีจุดถังขยะแม้แต่จุดเดียวเลย ก็คือจะอ้องถือไปทิ้งด้านบน ก็ยังไงนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มเหมือนคลิปผ่านๆมาเนาะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง inthevan ของเราด้วยอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งนะ ถ้าใครไม่กดกระดิ่งขอให้ อ้วน bye bye แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า
บ๊ายบายไปเลยแม่วัว
เอาขยะไปทิ้ง
ทำไมเราต้องแยกกัน
ป๊าบอกว่ารถมันต้องเอาของลง
ใช่
สักชิ้นหนึ่งให้น้ำหนักมันเบารถมันจะได้ไปได้ ป๊าก็เลยเลือกเอาหนูลง
<laughs>
หนูก็เลยต้องลงเพราะว่าของมันเดินไม่ได้หนูเดินได้
โอเคจ้ะ
ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย เจอกันข้างบน